โดนครับเรียบร้อย เตะแก้คัน สีส้มฮะ นี้ก็เป็นปลาช่อน นะครับ ปลาช่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาดูนะครับ ช่อนปอก ครับก็ เตะแก้คัน เก้าเซนฮะตัวใหญ่สีส้มครับ กับปลาช่อนก็ไซส์แว้นครับ ลากมาก็มากัดอยู่ตรงชายหญ้าพอดีฮะจะขึ้นฝั่งอยู่แล้ว กัดเข้าไปหนึ่งตะขอนะฮะเข้าทะลุ ข้างบนเลยครับ นะครับ กับ ปลาช่อนครับช่อนแว้น โอเคครับ เตะแก้คันครับ สีส้มครับ สุดยอดครับ